วันนี้ทำสองเมนู เมนูแรกต้มหมึกน้ำดำดับเตรียมของกันเลยหมึก ไข่ขี้มินหัวข่าหัวหอมหัวเทียมล้างหมึกให้เรียมใส่ในพุงในไรอันเว้นขี้หมึกไว้สักสองถุงอย่าตุ้มไม่หมดตั้งน้ำไม่ปรุงเลย ใส่หัวหอมหัวเทียมไข่ หัวข่าขี้มินพอปรุงคลักคลักแล้วก็ใส่หมึกลงไป ไม่ต้องใส่ได้ให้หมา น้ำปลากับเกลือ แล้วก็ใส่ขี้หมึกตามลง กวนเลยทีนี้อย่าตั้งบนไฟให้นานเดี๋ยวหมึกมันตีเหนียว ปิดไฟแล้วตักใส่แม่โคม รสได้พอแหลโต้ ยับมาทำเมนูต่อไปเลยทีนี้เตรียมกับหมึก เครื่องแกงคั่วน้ำมันซีอิ๊วขาวน้ำตาล ใบกรูดใบเกาใส่น้ำมันในถาแล้วก็ผัดเครื่องก่อน พอหอมหอม ก็ใส่หมึกลงไป แล้วก็คอยปรุง ซีอิ๊วขาว กับน้ำตาลใส่ตามลงไปก็ใส่ใบเกากับใบกรูดผัดให้พอดุงดุงพอเพราะว่าเราลวหมึกแล้วถ้าไม่ลวนน้ำหมึกมันออกมา เล่นเพนหมดแหละ ไม่ร่อยเสร็จแล้วสองเมนู หาข้าวมากินกันเลยค่ะ